สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกับแนวทางฮานอยสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เด่นวิ่งรูดแล้วก็ชุด สอง ตัวนะครับผม ผลงานของ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ สะดุดแล้วนะครับผม ในส่วนของชุด สอง ตัวนะครับ ได้แค่เฉียดนะ หนึ่งหกออกหนึ่งห้า นะครับ เก้าหก เจ็ดเก้า นะครับ เจ็ดสี่ ออกเฉียดหมดเลยนะผม อย่างละแต้ม สี่หก นะครับ มี เจ็ดสี่ ครับ แต้มหนึ่งนะครับ ก็มันเป็นแปลกๆตั้งแต่วิ่งรูดไม่ชนแล้วแหละนะครับผมสามเจ็ดสองนะครับ ตัวชนเด่นสูตรอื่น สามกับสอง ไม่มานะครับ รอบ วี พี นะครับ กลายเป็นเจ็ดมาแทนสองรอบนะครับผม มารอบธรรมดาแล้วก็ วี พี บนล่างนะครับ ธรรมดาบน วี พี ล่างนะครับผม วิ่งรูดศูนย์แปดวันนี้หลุดแล้วนะครับ สะดุดไปแล้วนะครับผม สะดุดไปแล้วนะครับ หลุดไป ผลงานของ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาสะดุดหลุดนะครับผม เดี๋ยวมาดู ยี่สิบเก้า นะครับ จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ สะดุดไปหนึ่งวันนะครับ ตัวเด่นนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เจ็ดหนึ่งหก นะครับ สี่สอง ชุดสองตัว สี่สอง นะครับ หนึ่งหก สี่หก นะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นะครับ เฮ้ย มันเข้าแล้ว พัดลม นะ สี่สอง หนึ่งหก สี่หก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง โอเค นะครับ ก็มีหกสอง นะครับผม หนึ่งสาม แปดสาม แปดหก นะครับ นี่คือแนวทางในส่วนของฮานอยนะครับ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ทีนี้มาดูตัวเด่นกันเนาะ มีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับผม วิ่งรูดอีกสองสูตรนะครับ มีสองสี่กับหกแปดนะครับผม เมื่อวานนี่ไอ้สองสูตรนี่ เก้าหนึ่งกับสี่หกนะครับผม เก้าหนึ่งกับสี่หก เก้ามาหกมาสี่มาหนึ่งมา มาหมดเลยนะครับ สูตรนะครับที่ใช้เทียบเพิ่มเติม มาดูที่ยี่สิบเก้า สองกับสี่ หกกับแปดนะครับผม สองกับสี่ หกกับแปด ชนตัวนี้ ชนสี่กับสอง ชนหกนะครับ สี่หกสอง สองหกสี่ เพิ่มเพิ่มเยอะจัง หก สี่กับสอง อ๋อได้หกชุดนะครับ มีแปดติดมาแต่ในนี้ไม่มีก็จะเป็นหกชุดในนี้ นะครับสี่ สอง หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด สองนะครับหก สองแล้วก็แปด หกนะครับก็เอาตามตัวเด่นในนี้เนาะนะครับเป็นตัวชนนะครับผม เด่นที่สุดก็จะเป็น สี่ หก สองนะครับตัวที่ติ๊กเพราะว่าชน วิ่งรูดสองสูตรนะครับผมสี่กับสอง หกกับแปดนะครับ ก็จะประมาณนี้ติ๊กให้เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมาจับตาดูนะครับว่าตัวเด่นจะกลับมาเข้าไหมแล้วสองตัวจะกลับมาเข้าหรือเปล่านะครับผมชมไม่ได้ชมปุ๊บสะดุดปั๊บทันทีเลย <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมยี่สิบเก้า นะครับฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ